อะไรจะตื่นเต้นกันขนาดนี้
Thank you three times นะครับสำหรับเสียงปรบมือ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆใช่ไหมเวทีนี้เวทีอีสานนะครับใช่ไหม เกี่ยวไหมทุกภาคเลยอ๋อ
โอ้ยดอนเมืองด้วยดอนเมืองด้วย
สวัสดีพี่น้องเอ่อที่มีความรัก และภักดีต่อแผ่นดินไทยนะครับแล้วก็ต่อพระมหากษัตริย์ไทยทุกๆพระองค์ครับสวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมดีใจมากที่ได้มาพบกับพี่น้องในวันนี้นะครับคงใช้เวลาไม่นานนักเพราะว่ามากราบทักทายเพราะว่าวันนี้เดี๋ยวจะตระเวนไปหลายๆเวทีให้ครบทุกเวทีนะครับแล้วก็วันนี้จริงๆต้องมีไก่ไก่ทอดนะฮะ ชัดดาวมาฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณชาวดอนเมืองด้วยนะครับที่มาดูแลพี่น้องที่ห้าแยกลาดพร้าววันนี้ครับ จริงๆก็ต่อสู้ร่วมเคียงบ่าเคียงไหล่กันมายาวนานนะครับผมมีห้าประเด็นสั้นๆนะครับที่จะบอกว่าจะเป็นสัญญาณแห่งชัยชนะของพวกเรามวลมหาประชาชน ข้อที่หนึ่งก็คือว่า สิ่งที่เป็นปรากฏการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในช่วง หลายเดือนที่ผ่านมา ก็คือว่าคนที่ไม่เคยสนใจการเมืองไม่เคยคิดว่าจะต้องออกมาชุมนุมออกมากันเยอะมากที่สุดเป็นประวัติการณ์นี่คือสัญญาณแห่งชัยชนะของมวลมหาประชาชนครับ มีหลากหลายมากมายทีเดียวแล้วก็ส่วนใหญ่ก็มีความดีหลายอย่างทั้งหน้าตาดีนิสัยดีการศึกษาดีจงรักภักดี นะครับแล้วก็ความคิดความอ่านดีหมดเลย นี่คือสาเหตุที่พวกเรารวมพลังกันอย่างเหนียวแน่นและบอกได้เลยว่าถ้าเราอยากจะให้ระบอบทักษิณและตระกูลชินวัตรหมดจากแผ่นดินไทยง่ายนิดเดียวครับพี่น้องครับพี่น้องหาแฟนในม็อบให้ได้แล้วแต่งงานมีลูกมีหลานเยอะๆเอาคนดีมาปกครองบ้านเมือง ยุทธศาสตร์ข้อนี้ทำได้ไม่ยากนะครับ มันจะนำไปสู่ข้อที่สองด้วยคือว่าเราจะได้ช่วยกันบันทึกเรื่องราวประวัติศาสตร์หน้านี้ไว้ให้ลูกหลานฟัง ผมอิจฉาคนรุ่น สิบสี่ ตุลามากเมื่อ สี่สิบ ปีก่อนผมเกิดไม่ทันครับ เขาก็จะมีเรื่องราวเล่าเยอะแยะเต็มไปหมดวันนั้นไปสู้อย่างนั้นเอาไม้ไปตีอย่างนี้ไปสู้กับรถถังอย่างนั้นอย่างนี้ผมอิจฉามากเกิดไม่ทันไม่มีเรื่องเล่าให้ลูกหลานฟังวันนี้เกิดทันแล้วยุคนี้ยิ่งใหญ่ไม่น้อยกว่า สิบสี่ ตุลาครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นถ้าหากพี่น้องมีแฟนเป็นของตัวเองมีสามีภรรยาเป็นของตัวเองแล้ว ต่อไปก็มีลูก จะได้ช่วยกันบอกลูกบอกหลานในอนาคตของเราว่า วันที่พวกเรามาต่อสู้ที่นี่พ่อแม่กำลังทำอะไรอยู่ นอกจากสู้เพื่อประเทศชาติแล้วยังสู้เพื่อลูกด้วยมีสามีมีภรรยาเป็นของตัวเองอย่างน่าภาคภูมิใจ
สงสัย สงสัย
สงสัยว่าอะไร
สงสัยว่า มีสามีภรรยาเป็นของตัวเองมันแปลว่ามีเป็นของคนอื่นด้วยก็ได้เหรอ
เอาก่อนหน้านี้ไม่นับ ก่อนหน้านี้เนี่ยครับยุทธศาสตร์ก่อนหน้านี้คือช่วยกันขยายเผ่าพันธุ์ให้ดีใครมีเพื่อนชวนเพื่อนใครมีแฟนชวนแฟนใครมีกิ๊กชวนกิ๊กใครมีมากกว่ากิ๊กเดี๋ยวนี้เขามีมากกว่ากิ๊กกิ๊กนี่คือมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนไม่ใช่ชู้แต่แฟนรู้ต้องเลิกเขาเรียกว่ากิ๊ก เดี๋ยวนี้ มันมีมากกว่ากิ๊กเขาบอกว่าไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่แฟนเอาไว้ใช้ยามขาดแคลนเขาเรียกว่ากั๊กครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นใครมีกิ๊กมีกั๊กมีอะไรต่างๆเนี่ยชวนมาให้หมด บางคนมีมากกว่ากั๊กอีก มีขั้นกว่าของกั๊กเขาเรียกว่านิยามมันคือเออเขาเรียกว่าอะไรนะ รักไม่ต้องการเวลาเสื้อผ้าหน้าตาไม่เกี่ยวขอเพียงซอยเปี่ยวและพละกำลังครับ
โอ้ยคุณอี้ คุณอี้ค่ะอย่างเงี้ยเป็นปัญหาคุณธรรมนะคะ
เอ้า ไม่ฮะคือคือต้องการบอกว่าก็หลังจากเรียบร้อยแล้วเราก็ชวนกันเป็นแฟนต่อไปแล้วก็ช่วยกันบอกต่อช่วยกันเชิญชวนให้มาร่วมชุมนุมกันให้มากที่สุดเป็นประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งของหน้าของหน้าประวัติศาสตร์ของไทยครับพี่น้องครับ
พูดข้อห้าได้แล้วค่ะ
<laughs> นี่คือข้อที่สามคือต้องการจะบอกว่าช่วยกันสื่อสารช่วยกันบอกต่อช่วยกันเชิญชวนเพราะว่าพลังของพี่น้องมวลมหาประชาชนวันนี้ผมเชื่อว่ายิ่งใช้ความรุนแรงยิ่งถูกกระทำมากเท่าไหร่มีคำกล่าวไว้ว่าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่ความอยุติธรรมกลายเป็นกฎหมายเมื่อนั้นหน้าที่ในการต่อต้านจึงเป็นหน้าที่อันชอบธรรมของพลเมืองดีที่อยู่ที่นี่และที่ต่างๆในประเทศไทยครับพี่น้องครับ เพราะวันนี้การสื่อสารเนี่ยมันไม่สามารถพึ่งกระแสหลักได้เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องครับสื่อหลายๆช่อง รับใช้ระบอบทุนนิยมอย่างสุดโต่งไม่มีเงินถึงแม้ความจริงความดีจำนวนพี่น้องมามากมายขนาดนี้ก็ยังไม่นำเสนอผมเนี่ยชอบสโลแกนหนึ่งตอนนี้พี่น้องช่วยกันเปลี่ยนสโลแกนให้ช่องสามสีช่องบางช่องเนี่ยเขาบอกว่าที่เราเคยได้ยินเด็กๆใช่ไหมพี่น้องจำได้ไหมเขาบอกคุ้มค่าทุกนาทีไทยทีวีหมีช่องสามครับพี่น้อง เพราะดูเหมือนว่า โดยเฉพาะพี่ยุทธของผมนะฮะพี่สรยุทธเนี่ยพี่เขาจะชอบดูหมีแพนด้าเห็นหมีสำคัญกว่าพี่น้องมวลมหาประชาชนไปแล้วพี่น้อง ผมก็ไม่เข้าใจแกนะผมก็เกิดเคยเปิดไปดูเอ๊ะทำไมพี่ยุทธเป็นอย่างนี้ไปแล้ว พี่ยุทธมีความผูกพันอะไรกับหมีแพนด้าขนาดนั้นนะครับประหนึ่งว่าจะไปผสมพันธุ์กับหมีซะเองลุ้นแทบเป็นแทบตายว่าลูกหมีที่จะออกมาเหมือนกับหน้าตัวเองหรือเปล่าครับพี่ยุทธ มันอะไรกันนักหนาครับพี่น้องครับ คนเป็นๆและเป็นคนไทยด้วยกันทั้งสิ้นก็ไม่นำเสนอข่าวออกมานะครับเพราะฉะนั้นข้อที่สามคือการสื่อสาร
อ้าวนึกว่าข้อห้าละ
ที่มากมายเอา
ข้อห้ายัง
ข้อที่สามคือการสื่อสารที่มากมายมหาศาลเพิ่มขึ้นข้อที่สี่นะครับก็คือการหลอมรวมระหว่างพี่น้องที่อยู่ในกรุงเทพและต่างจังหวัดทำได้อย่างสนิทแนบแน่นเมื่อก่อนเขาบอกว่าคนต่างจังหวัด ตั้งรัฐบาลคนกรุงเทพล้มรัฐบาลนาทีนี้ผมเห็นว่ามีทั้งคนกรุงเทพและคนต่างจังหวัดร่วมมือกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวไม่มีการแบ่งแยกแล้วครับพี่น้องครับ นี่คือข้อสำคัญมากๆเลยนะครับและผมอยากจะวิงวอนไปถึงคนที่อยู่ในกรุงเทพอีกหลายหลายคนที่ยังโลกสวยที่ยังคิดว่าโอ้ยมาชุมนุมปิดถนนทำให้เดือดร้อนทำให้เศรษฐกิจเสียหายการจราจรติดขัดพี่น้องมาดูมวลมหาประชาชนตามที่ต่างๆพวกเขาเดินทางไกลมาจากต่างจังหวัดหลายคนทิ้งบ้านทิ้งที่อยู่อาศัยยอมสละครอบครัวที่อบอุ่นยอมเดินทางไกลมาหลายร้อยกิโลหลายสิบชั่วโมงมาอยู่ปักหลักที่นี่นอนกลางดินกินกลางถนนอดตาหลับขับตานอนต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันพวกคุณอยู่ใกล้ๆแค่นี้จะบ่นไปทำไม และข้อสุดท้ายครับข้อสุดท้ายวันนี้มาทักทายเฉยๆนะครับเดี๋ยวมีโอกาสจะค่อยมาคุยกันเต็มรูปแบบข้อสุดท้ายสำคัญมากที่สุดก็คือ การนำไปสู่การปฏิรูปประเทศไทยครับพี่น้องครับ เงินภาษีอากรของพวกเราจำนวนมากมายมหาศาลผมเห็นพี่น้องบางคนถือป้าย Respect My Vote แล้วนะครับผมเองก็เข้าใจเขานะครับเราไม่ว่าการต่างคนต่างมีสิทธิ์คิดมีสิทธิ์แสดงออกมีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นเราไม่ว่ากันแต่วันนี้พี่น้องที่ยกป้าย Respect My Vote ลองกลับไปทบทวนดูว่าเพราะว่า your vote เนี่ยนะครับการโหวตของคุณโดยไม่คิดในเมื่อสองปีก่อนสี่วินาทีที่กากบาทไม่ได้หมายความว่าคือสี่ปีที่ประเทศชาติจะต้องผูกขาดยอมจำนนต่อทรราชอย่างที่คุณต้องการเท่านั้นครับพี่น้องครับ เพราะวันนี้มันเห็นได้ชัดแล้ว ว่าพี่น้องที่เคยสนับสนุนพรรคการเมืองหนึ่งไปเป็นรัฐบาล วันนี้เขาเองก็ยังไม่มีความภูมิใจ ในสีที่เขาเคยเชิดชูนักหนา อย่างสีแดง วันนี้เดินไปไหนมาไหนสีแดงสีตกหมดแล้วครับพี่น้องเหลือแต่สีขาวครับ เขาบอกว่าตอนเช้าใส่สีแดงไปเรียกหาประชาธิปไตย ตอนกลางวันเป็นสีขาวไปร้องหาสันติภาพตกกลางคืนกลายเป็นสีดำไปสร้างความรุนแรงเป็นเงื่อนไขทำลายประชาชนครับพี่น้องครับ ซึ่งไม่เหมือนกับพวกเราครับ เรายืนหยัดอยู่หนักแน่นนะครับว่า พวกเรามีสีเดียวกัน คือสีมรรคาแปลว่าสามัคคีครับพี่น้องร่วมพลังกันต่อสู้เพื่อปกป้องเอกราชของชาติไทยมาอย่างยาวนาน สิ่งที่ยืนยันว่า พวกเรา respect my vote คือการเคารพการเลือกตั้งก็ต่อเมื่อมีการปฏิรูปประเทศเพราะว่าสิ่งที่เห็นวันนี้มีหลายคนอยากจะเปลี่ยนแปลงการปกครอง จากระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขยอมให้มีการหมิ่นสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างต่อเนื่อง และเป็นการจับช่วงที่เลวร้ายที่สุดอย่างไม่เคยมีมาก่อนนำซ้ำอย่างเช่นตั้งอาชีวะที่ด่าในหลวงด่าพระราชินีแทนที่รัฐบาลจะจับดำเนินคดีตรงไปตรงมาเพื่อไม่เป็นเยี่ยงอย่างกับช่วยเหลือคุ้มครองไปอยู่ที่เชียงใหม่ไปอยู่บ้านเจดออย่างนี้หมายความว่าไงครับพี่น้องครับ หนักข้อเข้านะครับแทนที่พวกเราใช้สีธงชาติพวกเขาจะภูมิใจเขาก็เปลี่ยนสีนะครับเอาเหลือสีแดงบ้างสีแดงขาวบ้างผมจึงขอประกาศสุดท้ายตรงนี้ว่าคุณ respect your vote ไม่เป็นไร respect my vote ไม่เป็นไรแต่พวกเราจะ respect my king ก็เรื่องของเราครับพี่น้อง จึงขอฝากกรทิ้งท้ายวันนี้มาทักทายเฉยๆก็บอกว่า กูจะใช้ไตรรงค์เป็นธงชาติ มึงบังอาจฉีกแยกแตกหนึ่งสี กูจะรวมน้ำเงินขาวเข้าอีกทีชาติกูมีสามสีอยู่ร่วมกันขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ